สวัสดีค่ะ คุณครูสุจิตาปานุรัตน์นะคะ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพัทลุงนะคะ ค่ะวันนี้ก็ครูก็จะมาสอนในทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ โดยการให้นักเรียน ปิดฝาขวด โดยวัสดุที่คุณครูเตรียมมา ผู้ปกครองสามารถหาเองได้ที่บ้านนะคะ โดยให้นักเรียนของเราอะค่ะ ปิดฝาขวดที่เตรียมไว้ ปิด ฝาขวดของเราที่คุณครูเตรียมไว้ก็มีหลายขนาดนะคะ ผู้ปกครองสามารถไปหามาใช้ได้ จากในบ้านของผู้ปกครองเองอะค่ะ ค่ะ เมื่อปิดเสร็จแล้วให้นักเรียนนับว่า ขวดที่ปิดอะมีจำนวนกี่ขวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ขวดที่คุณครูนำมาใช้สี่ขวดนะคะ ค่ะ ทักษะที่คุณครูสอนก็จะได้ฝึกในด้านของความสัมพันธ์ของวัตถุกับ ดวงตา การฝึกสมาธิของนักเรียน กล้ามเนื้อมือ หวังว่าคลิปที่คุณครูสอนไปผู้ปกครองจะนำไปสอนให้นักเรียนที่บ้านได้นะคะ ขอบคุณค่ะ